สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ชาวกรกฎ ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตากันนะคะ ชาวกรกฎเนาะเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นะคะ อือหือ ชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคุณอาจได้เปลี่ยนหัวหน้าใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะ อาจจะเปลี่ยน ไปในทิศทางที่เป็นบวกมากๆนะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกหมายถึงอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มากับแปดไม้นะ มีการเปลี่ยนแปลงที่คุณเติบโตขึ้นนะ หมายถึงคุณมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นได้ หรือเห็นภาพแล้วว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอง มันหมายถึงธุรกิจคุณมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เติบโตแล้วก็ต่อขยายขึ้นนะคะ หรือนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่คุณมี products นะคะ มีเขาเรียกว่า งานแต่แยกสาขาออกมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือโปรเจกต์งานที่มันเพิ่มขึ้นมาทำให้คุณต้อง เหนื่อยขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คุณเหมือนกับต้องกับว่าจะต้องไปข้องเกี่ยวกับงานด้านวิชาการมากขึ้น ต้องไปศึกษาหาความรู้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะ อาจมีผลต่อการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ อาจจะตัดสินใจนะว่าจะทำอะไรโปรเจกต์ไหนนะคะ ที่คุณได้เลือกได้ทำการติดต่ออะไรในช่วงนี้ก็เห็นว่าจะราบรื่นแล้วก็ไปได้ดีนะคะ กับชาวราศีกรกฎ สิ่งที่ต้องระวังนะคุณได้ไพ่เก้าไม้เนาะเหมือนจะต้องระวังปัญหา นะคะ ที่คนอื่นเข้ามาติดทำให้การงานของคุณน่ะติดขัดนะคะ แล้วก็สะดุดไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ บุคคลที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณในช่วงเดือนนี้เขาให้ระวังราศีมีนกรกฎพิจิก หรือว่าชาวธาตุน้ำนะคะ อาจมันเรื่องปัญหาหรือตัวเขาอ่ะอาจจะมีปัญหาก็ได้ทำให้การงานของคุณติดขัดไปด้วยนะคะ แต่ก็แค่ติดขัดนะไม่ได้ถึงกับว่าจะเกิดความเสียหายใดๆนะคะ อาจจะชาวธาตุน้ำไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการงานของคุณ หรือนะคะอาจจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็ได้ที่มันเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นได้อยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องของการงานนะคะ อืม จริงๆงานที่ตรงนี้นะ มันอาจเป็นการกลับไปนะคะทำกับคนที่คุณเคยร่วมงานมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าคุณกลับไปทำโปรเจกต์ที่ค้างค้างไว้ คุณกลับไปทำนะคะงานทำธุรกิจไปร่วมมือกับบุคคลที่คุณเคยรู้จักเคยสนิทกันอย่างเงี้ย ก็จะเรียนรู้แล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อย่างที่บอกนะคะคุณได้ไพ่พระอ่ะคุณต้องไปข้องเกี่ยวกับงานด้านวิชาการมากขึ้นในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับต้องมีงานเอกสารงานติดต่อผู้คนเยอะขึ้นมากขึ้นซึ่งก็ทำได้ดีนะคะ ไปได้ดี นะหรือใครที่รอการติดต่อรอฟังผลฟังข่าวอยู่กุ้งว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นค่อนข้างจะเป็นบวกนะคะ ในเรื่องของการรอฟังผลฟังข่าวนั่นเอง ส่วนในภาพของการเงินค่ะ การเงินของคุณว้าว The Star เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องการเงินเห็นความสำเร็จใครที่นะคะ อย่างที่บอกเลยอะรอฟังผลรอฟังข่าวคุณได้รับข่าวดีนะ The Star นะอะไร การเงินอะไรที่คุณไปข้องเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ รอฟังผลรอฟังผลรอฟังข่าวอยู่นะคะ ยังไงผลลัพธ์มันมาเป็นบวกมากๆ การเงินใดๆที่ทำอยู่ธุรกรรมทางการเงินใดๆที่ทำอยู่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนนี้ งานเดือนนี้เอาจริงแอบเหนื่อยเนาะเพราะว่าต้องจัดการอะไรหลายเรื่องหลายอย่างแต่คุณจะทำได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็โอเคเลยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นบวก เรื่องเงินก็ต้องระวังนิดนึงก่อนนะ อาจมีคนเนี่ยอ๋อมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านมากับไพ่กงตาช่างเลย ระวังบุคคลนะคะ ที่ไม่คาดคิดเนาะ บุคคลที่เราไม่คาดคิดมานะคะ หยิบยืมขอความช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณก็เป็นได้ เหมือนจะมาดีแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินน่ะมีใครมานะคะเคาะประตูหน้าบ้านอย่างเงี้ย มีใครทักมาอาจจะแบบโอ้ยมีคนทักทักมายืมตังค์ก็ได้นะคะ ทักมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งดูแล้ว การช่วยเหลือครั้งนี้ก็ต้องช่วยอย่างมีสตินะคะ มีไพ่พระอย่างที่บอก การช่วยเหลืออย่างมีสติและอย่าใจดีจนเกินเหตุอาจจะนำมาซึ่งการถูกเอารัดเอาเปรียบได้ การเงินจริงๆเห็นว่าดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเงินยังไม่นิ่งนะคะ ยังมีการเข้าออกเข้าออกหมุนเวียนอยู่ อืม แต่ในปีนี้คุณเด่นนะ คุณจะมีเงินเก็บเยอะขึ้นมากขึ้นได้คุณหรือคุณมีทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นได้ บางท่านบางคนอาจจะต่อยอดด้วยการเก็บทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นนะ บางครั้งเก็บเป็นตัวเงินตัวเลขในบัญชีก็ได้นะคะ อืมคุณสามารถซื้อขายนะคะ พวกอสังหาทรัพย์สินของมีมูลค่านะในช่วงปีนี้ได้ แต่ก็ควรศึกษาหาข้อมูลเยอะๆหน่อย จริงๆถ้าใครอยากจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ดีนะ แต่ควรไปเรียนเพิ่ม <laughs> นะคะ หรือคุณควรไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้ไปติดต่อนะคะ ใช้ connection จากผู้ใหญ่นะ น่าจะทำให้ธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยต่อยอดแล้วก็เติบโตได้ดีนะคะ อืม แล้วก็ในภาพของโชคลาภค่ะ โชคลาภในช่วงเดือนนี้สิบดาบมาเลยนะเก้าดาบ โอ้ยอาจจะต้องพักก่อนนะคะสี่ถ้วย โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ โอ้โห มาการันตีด้วยไพ่งานศพอีกแบบ ถ้าทางเอ่อเสี่ยงโชคอะไรไปก็จะเป็นศูนย์เปล่าแล้วก็ อาจจะได้นะแต่ได้มาเราก็มีเรื่องให้เสียความรู้สึกตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการเสี่ยงโชคอาจจะพักเบรกกันก่อนนะคะ อืมความรักของคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงเดือนนี้นะจะมีการกลับมาของคนต่างวัยที่กลับมารู้สึกดีต่อกันกลับมาคุยกันหรืออาจจะกลับมาคบกันเลยก็ได้นะกลับมามีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นนะคะมันเป็นไพ่ที่คุณอยู่ระหว่างคนสองคนน่ะนะคนต่างวัยเด่นมากนะคะเด่นมากชนิดที่แบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะอายุห่างกับคุณเยอะนะคะตำแหน่งต่างกับคุณเยอะนะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มีความต่างกันระหว่างคุณกับคนคนนี้อยู่แต่โอกาสที่จะแบบ กลับมารู้สึกดีต่อกันกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์คือสูงมากจริงๆอีก choice หนึ่งล่ะ อีก choice หนึ่งว่าเขาเป็นคนธาตุดินนะธาตุดินคือราศีมังกรพฤษภกันนะคะคนนิ่งสุขุมคนนี้อาจเป็นไม้หรืออาจเป็นเพศทางเลือกก็ได้นะเหมือนจะมีเข้ามาเป็น choice เหมือนกันนะคะแล้วก็กับคนธาตุดินก็ก็โอเคอยู่นะแต่คุณอาจจะยังลังเลใจนะคะเพราะฉะนั้น การคุยกันนะคะของคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจหนึ่งนะคะยังไม่เห็นความชัดเจนต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงก็น่าจะเป็นเรื่องของการคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาเหรอในเรื่องของความรัก อืมอาจเป็นเรื่องของที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคุณควบคุม control นะคะไม่ได้หมายความว่าอะไร เขาไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคุณอยากอาจจะอยากให้คนที่คุยด้วยเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นแต่ เป็นไปมันทำไม่ได้นะคะมีความแบบ ไม่ค่อยยอมกันอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าอยากจะเอาชนะใจนะคะคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้เขาบอกคุณต้อง คุยในลักษณะที่โน้มน้าวนะคะคุยในลักษณะที่ทำให้รู้สึกดีต่อกันน่ะอย่าพยายามเขาเรียกว่าแข็งใส่กันแรงใส่กันไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันก็จะไม่ชัดเจนแล้วสักทีความรู้สึกดีๆก็เกิดยากนะคะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วเนาะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะสิบถ้วยมาเลยอืม รู้สึกว่าช่วงเดือนนี้ความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันดีขึ้นมากๆนะคะ มีความรักกันห่วงใยใส่ใจกันช่วยเหลือกันดีขึ้นมากๆนะ แม้ว่านะอาจจะมีเรื่องของทางเลือกตัวเลือกเข้ามาก็เถอะนะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันมันพัฒนามันแน่นแฟ้นมากขึ้น มีการที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ยอมกันมากขึ้นก็ได้ในช่วงเดือนนี้เนาะ มีการคุยกันมากขึ้นด้วย ในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรต่างๆนานาใส่ใจกันค่อนข้างโอเค แต่ในการคุยกันก็ยังต้องระวังก่อนนะคะ อย่างที่บอกแหละช่วงเดือนนี้การคุยกันของคุณน่ะ ต้องคุยด้วยความใจเย็นมากๆนะคะ มันถึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นได้นะ อย่ายึดติดกับเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตอยู่กับปัจจุบัน อย่าแข็งอย่าแรงใส่กันนะคะ คำพูดที่รุนแรงหรืออารมณ์ที่รุนแรงมันทำให้เสียความรู้สึกหรือเสียหายนะคะ การไปข้องเกี่ยวกับบุคคลที่สามหรือช้อยหรือทางเลือกก็ทำให้เสียหายนะ ระวังแค่สามเรื่องนี้ก็ว่าโอเคแล้วความสัมพันธ์จะพัฒนาดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะอืม ย้ำอีกครั้งนะ อย่ายึดติดกับเรื่องเก่าๆ อย่ายุ่งกับบุคคลที่สามแล้วก็อย่าแข็งใส่กันแรงใส่กันนะคะ ความสัมพันธ์คุณจะกลับมาพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ โอเค สุขภาพของคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ สุขภาพให้ระวังนะคะ ถ้าท่านอายุมากหน่อยระวังเรื่องของความดันนะนะคะ เรื่องของความดันนะสองระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท้านะคะ ข้อเท้าอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ในช่วงนี้ด้วย ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับขาเนาะ เกี่ยวกับเท้า เกี่ยวกับข้อเท้านิดนึง โรคเก่าๆที่เป็นอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกก็พยายามเช็ค มีโอกาสที่เจ็บป่วยนิดหน่อยนะคะ มีโอกาสผ่านมีดหมอนิดนึง อาจจะต้องไปฉีดยาไปผ่าตัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นการศัลยกรรมในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่า ทำมาแล้วปลอดภัยดีนะคะ หรือได้ตรงอย่างที่ใจต้องการก็เป็นได้ โอเค ในสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณทำบุญนะคะ ควรทำบุญด้านอะไรเรื่องไหน อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรช่วยเสริมดวงนะคะ จริงๆก็ง่ายนะ ให้ไปหยอดตู้นะคะ หยอดตู้รับบริจาคต่างๆนี่แหละ จริงๆอยากให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ อืม การถวายน้ำพระที่บ้านนี่แหละนะ ถวายน้ำนะคะสองอ่าถวายน้ำปานะให้กับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถวายน้ำให้กับพระสงฆ์นะคะ หรือจะเป็นการถวายที่กรวดน้ำก็ดีค่าน้ำนะคะ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดครั้งนี้มีความไหลลื่นแล้วก็ smooth มากขึ้น มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่กังวลใจด้วยนั่นเอง ภาพรวมนะคะ บทสรุปที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณค่อนข้างจะต่อยอดได้ดีมากๆ เดือนนี้มันเป็นเดือนเป็นเดือนที่เหมือนกับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหลายเรื่องหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แต่เรื่องงานนี่คือเด่นมากนะ เห็นว่าการงานมันก้าวหน้าขึ้น ก้าวหน้าทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งรวมทั้งรายได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำนะคะ อะไรใหม่ๆถือว่าดีอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่คุณก็จะจัดการปัญหานั้นๆได้ดี เพียงแต่อย่างที่บอกเลยใจเย็นมีสติด้วยไพ่พระแล้วก็พยายามจัดการปัญหานั้นด้วย ความอ่าเขาเรียกด้วยการโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมพูดดีๆเนี่ยนะคะ คุณจะ control สถานการณ์ได้ดีมากมากเลยทีเดียว ใช้การพูดการแสดงออกเป็นหลักในการควบคุม control ในเรื่องของปัญหา มีบ้างนะมีบ้างท้อเหนื่อยหมดแรง ความเครียดความระแวงระวังนะคะอืมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเบรกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ที่ให้เห็นว่าอะไรต่างๆ นานามันเติบโตแล้วก็ดีขึ้นนั่นเอง เรามาดูไพ่ภควคีตานะคะว่านะพระกฤษณะนะคะ ท่านอยากบอกหรืออยากแนะนำอะไรเตือนอะไรคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านช่วยบอกด้วยนะคะ อือหือ โอเค ไพ่บอกว่านะ ช่วงเดือนนี้คุณเหนื่อยจริงๆอะนะ เหมือนคุณต้องแบกรับภาระอะไรหลายเรื่องหลายอย่างด้วยไพ่ The Strength นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกคุณจัดการได้ดีอะอีกในนึงคุณเหมือนเป็นที่พึ่ง เป็นความหวังนะคะของหลายๆคนเลยทีเดียวเนาะเห็นไหมว่ามีผู้คนเนี่ยมาคาดหวังในตัวคุณที่คุณจะต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณทำได้ดีนะแต่ก็ต้องระวัง ถ้าผิดถ้าพลาดขึ้นมานะ ก็อาจจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นผิดหวังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละมันเป็นแรงกดดันนะคะหรือมันเป็นความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ แต่จริงๆด้วยไพ่ผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างดีคุณคุณทำได้ดีนั่นแหละ คือไพ่เด่นมากจริงๆในเรื่องอสังหาน่ะ ทั้งไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็บวกกับไพ่ใบเนี้ยที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินคือเด่นมาก ยังไงน่าจะนะคะ โอกาสสูงจริงๆที่คุณจะต้องไปข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินที่มันเป็นชิ้นใหญ่มีมูลค่ามากๆ อย่างที่บอกถ้าจะไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรทางด้านนี้คุณว่าโอเคเลยนะ คุณจะสามารถทำได้ดี แต่ก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างกดดันนิดนึงเนาะ หรือการที่คุณจะต้องไปติดต่อนะคะ อย่างที่อย่างที่บอกอีกไฟสองไม้การติดต่อประสานงานกับคนทั่วไปนะคะ มันเข้ามาค่อนข้างเยอะ เดือนนี้เหมือนต้องติดต่อผู้คนเยอะขึ้นมากขึ้น แต่คุณก็จะทำได้ดีอีกนั่นแหละนะคะโอเคค่ะ ในภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงฝากนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ อ่าคอมเมนต์นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาอัปเดตดวงชะตากันสินะคะ หรืออยากจะรู้ลึกรู้จริงนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นตัวคุณจริงๆ แล้วก็มาคุยกันนะคะทาง ไลน์ at KungChae ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย